ก็ยังอยู่ในเทปของการเล่นสเก็ตกันอยู่แต่ว่าวันนี้ไม่ธรรมดา
ใช่
เพราะเรา
ใช่
advance ขึ้น
เก็บแล้วมาออกมา
โอ้ยเขาดูง่ายมากอ่ะ
smooth มากเลยอ่ะ
ไปก้ม ถ้าเราเลี้ยวในกลวยได้สำเร็จเราก็จะต่อยอดเข้าไปเลี้ยวบนคลื่นได้
ทำไมทำหน้ามั่นขนาดนั้นอะฮะ
อ่าเออ
เก็บบิดหัวไหล่ ปึ๊บ อ่าไม่เป็นไร
ก็ยกล้อไปเลยสิคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราในรายการ Fit ค่ะ
ปิดค่ะลิสาค่ะ
มีนค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันนั่นเอง
ใช่แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่นกฮูกเซิร์ฟสเก็ตพาร์คเหมือนเดิมนะคะอืม
ถูกต้องอ่าเราก็ยังอยู่ในเทปของการเล่นสเก็ตกันอยู่แต่ว่าวันนี้ไม่ธรรมดา
ใช่
เพราะเรา
ใช่
advance ขึ้นดูจากสนามเอ
ดูจากข้างหลังแล้วโห
อ
เล่นสนามนี้จริงเหรอ
ทำไมอ่ะไม่ไหวหรอ
โอ้โหไหวใช่ไหม
ไหวเพราะวันนี้เรามีครูคนดีคนเดิมของเราค่ะเออ
ไหวอะ อ่า ใช่แล้วขอเชิญครูไอซ์ค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วแต่วันนี้ advance ขึ้นใช่ไหมคะครูขา
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้ววันนี้เดี๋ยวครูจะพา จะพาลูกศิษย์ลง bowl เลยไหม
อ่าโอ้โห
อื ม
<laughs> ดูดูหน้าลูกศิษย์ถือโอเคยังโอเคนะครับ
ยากค่ะ
ยังก่อน
วันนี้ advance ขึ้นนะครับก็หัวใจของเซิร์ฟสเก็ตนะครับก็คือการเลี้ยว
ค่ะ อ่า
อื ม
อ่าเราสังเกตดีๆเรามองไปข้างหลังเราจะเห็นทางเลี้ยวเยอะมากเลยที่เป็นขอบสีแดงๆถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ได้ฝึกเลี้ยวอ่ะ
ค่ะ
ที่ พื้นราบเราจะยังเลี้ยวข้างบนไม่ได้
อ่า
โอเคไหมวันนี้ challenge ต่อไปที่ครูจะสอนพวกเราในบทเรียนต่อไปคือการเลี้ยวนั่นเอง
อ่
ค่ะ
โอเคครับ
าอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า
เพราะฉะนั้นพร้อมมากค่ะอืม
ว่าจะเป็นยังไงเราสองคนวันนี้ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
เราจะมาหัดเลี้ยวกัน
ค่ะ อ่า
อ่า
มาถึง turn ของการเลี้ยว
ใช่ที่ผ่านมาที่เราเคยได้ยินคำว่า back side
อ่า
กับ front side ใช่ไหมตอนนี้มันก็จะมี
ค่ะ
back side turn คือการเลี้ยวด้าน back side แล้วก็ front side turn คือเลี้ยวด้าน
อืม
front side
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเลี้ยวบนคลื่นบนพื้นเอียงเนี่ยเราต้องมาจำลองการเลี้ยวบนในกลวยกันก่อน
อืม
ถ้าเราเลี้ยวในกลวยได้สำเร็จเราก็จะต่อยอดเข้าไปเลี้ยวบนคลื่นได้
โอ
พร้อมกัน้ไหมวันนี้
พร้อมค่ะ
นักเรียน
มีนพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ่า
อืม
อ่า
ขอให้นักเรียนตั้งท่าแบบที่ครูเคยสอนไว้ท่าเตรียมอ่าแล้วต่อแถวเหมือนต่อรถไฟมาหาครูนะท่าเตรียมอ่าเดินตามมาจุดที่เราเลี้ยวจะเป็นจุดที่เป็น
เอ้ย
กลวยสองกลวยนะครับตรงนี้อ่า
ค่ะ
เวลาเราเลี้ยวด้านนี้ด้านอะไรเอ่ยด้าน back side ด้านก้มตัวนะมันมี
ด้าน อ่า
keyword หนึ่งให้เราคิดในใจว่าก้มเก็บของมือนี้
ก้มเก็บของ
มือหลังเรานะครับ อ่าพอเรามาถึงตรงนี้ เราก้มตัวลงไปมือนี้เหมือนมาถึงตรงจุดเลี้ยวนะ ก้ม เก็บ แล้วก็ยกขึ้นมาเป็นท่าเตรียมเหมือนเดิม
โอ้
อ่า
วอ วูด
แล้วเดินมาต่อ
วูด
เราเคลื่อนที่มาต่อแล้วเราเล็งไว้มือหน้าเล็งไว้มือหน้า มือหน้าเล็งเสร็จปุ๊บพอมาถึงกรวย
ก้ม
ถ้าเราก้มลงไปก้ม
ก้มเก็บ ก้มดิมิน
เก็บ
ก้มไว้เออ
ของอยู่นี่กบแล้วมองออกไปมองออกไปปุ๊บยืดออกไป
เย
เป็นท่าเตรีย้มเหมือนเดิม อ่า basic เบื้องต้นของ back side turn คือประมาณนี้อย่าลืม
ค่ะ
keyword นะ ก้มเก็บของและยกขึ้นเป็นท่าเตรียมเหมือนเดิม
อ๋อ
อ่าก้มลงไปเก็บแล้วก็ขึ้น ก้มเก็บ
อ๋อ
อ่าเหมือนเดิมต่อเนื่องพร้อมเล็งไว้ที่กรวย
ค่ะ
ก้มเก็บแล้วมองออกไป
โอ้ยเขาดูง่ายมากอ่ะ
smooth มากเลยอ่ะ
ไปก้มมองออกไป
ดูแบบ โอ้
ช้าๆนะ back
ดูง่ายมากเลยค่ะ
พร้อมนะครับ back side turn
เออ
ก้มเก็บ และยืดขึ้น ตั้งท่า ปึ๊บ อ่า keyword นะ ก้ม
อ่าเออ
เก็บบิดหัวไหล่ ปึ๊บ อ่าไม่เป็นไร
ก็ยกล้อไปเลยสิคะ
<laughs> กดไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าว
ทำอะไร
ก้ม
เฮ้ยดูเราดู
เก็บ เก็บอ้าว สามสองหนึ่ง let's go โอเค
ไป
อ่ายกไป
เออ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 
ก้มตัวก้มลงไปก้ม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน่าจะทิ่มแล้วจะจะทิ่มแล้ว
เก็บปึ๊บ ยกขึ้นออกตัวไปอ่ะเดี๋ยวครูดันให้นะพร้อมนะเล็งกลวยนะเล็งจุด
เอ้ยไม่ต่างกันเล
turn นะ
ย
ไม่เป็นไรอีกนิดนึงอ่า
เอ้ย
ไป
ทำไมทำหน้ามั่นขนาดนั้นอะฮะ เออเออเออก็ลงเนินไปเลยสิ เออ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 อ่ะ
ครั้งแรกของการเลี้ยวพวกหนูเป็นไงบ้างคะ
อ่ะก็มันยังไม่ smooth เท่าไหร่เรารู้สึกได้ใช่ไหมแล้วเราก็ยังเกร็งๆอ่ะเพราะว่าเราอ่ะต้องเอียงตัวเอียงตัวออกจากแผ่น
ค่ะ รู้สึกค่ะ อืม
อ่าเพราะฉะนั้นต้องอย่าลืม
หนูยาก ยากเนาะ
เหมือนง่ายแต่ยาก
อ่าเพราะอย่าลืมสุดท้ายต้อง
ยากมากเลย
ก้มเก็บแล้วก็ยกขึ้นอ่ามันก็จะทำให้เราสามารถทรงตัวได้อย่างมั่นคงอ่ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฝึกพวกนี้ต้องฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ
อื ม นิสาเป็นไงบ้างความรู้สึกกับครั้งแรกเมื่อกี้เออ
กบเต็มไปหมดเลยค่ะพี่
จับกบไปสองตัว
แหมเราก็ไม่ใช่น้อย
อ่า
ก็ยกล้อไงยกล้อ
ยกล้อ
ต่อจากการ back side turn เมื่อกี้ keyword คืออะไรนะ
ค่ะ
ก้มเก็บ
ก้มเก็บ
ของอย่างนี้ใช่ไหม
ก้มเก็บของ
คราวนี้มันมีอีกด้านหนึ่งที่เราต้องฝึกเลี้ยว
ค่ะ
คือด้าน front side
อื
เมื่อกี้เอนตัวออกด้าน
ม
อืม
ฝั่งนี้ คราวนี้ต้องเอนตัวออกทางด้านหลังอ่าถ้าเตรียม
ค่ะ Oh my god
keyword คือเอี้ยว เอี้ยวเสร็จปุ๊บหน้ามองออกไป เสร็จปุ๊บแล้วให้เราคว้ามือออกไป คว้าดาว มันจะเป็นท่านี้ ท่านี้จะยากนิดนึงเราจะเลี้ยวเราเล็งมือนี้ไปที่กรวย เอี้ยวหันหน้าออกไปแล้วคว้า มือนี้เล็งกรวยไว้ เอี้ยว
อุ้ยท่าสวยมาก
คว้า เหมือนเดิม พร้อมเล็งกรวย เอี้ยว เอี้ยว คว้า ท่านี้จะเป็นท่าของท่าที่ผู้หญิงชอบทำกันท่านี้
โอ้โ
โอ้ย
ท่าพวกนี้
ห
อุ้ยวิวมาก
นะ ก็คือท่าท่าแบบนี้ คือ basic เดียวกัน ก็คือมา basic จากท่านี้แหละ มันคือท่า front side turn เมื่อสักครู่อ่ะที่กูทำให้ดูมัน advance ใช่ไหม แต่ถ้าเราอยากทำได้เราต้องทำท่า front side turn พื้นฐานให้ได้ก่อน
อื ม
อ่า ถ้าเรา front side turn เก่งๆปุ๊บต่อยอดได้หมดเลย
ค่ะ
น่าจะไม่ได้ต่ออะไรเลยน่าจะไม่ได้ต่ออะไรเลย
<laughs> ใครเริ่มก่อนดี
เมื่อกี้มีเริ่มก่อนแล้วครั้งนี้ลิสาเริ่มก่อนมาดีกว่าเนอะอ่าไปค่ะลิสาสู้ๆค่ะไปค่ะ
ได้ดิคะได้ไปดิไปดิ
ไปเลย มาเอี้ยว เปิดมือ เอี้ยวหลัง เอี้ยวมือ
เออเอออุ้ย
ขวา เอี้ยวไว้ อ่าไป พร้อมนะครับ เอี้ยวหันมองทางออกไป
มันนิ่งว่ะ
เอี้ยว ไม่เป็นไรทางนี้ทางนี้ครับเริ่มทางนี้
ท่าได้แล้วท่าได้แล้ว สวยมากเพื่อนสวยเพื่อนใครเนี่ย โชว์หน่อยโชว์หน่อย ทำไมเธอทำได้อ่ะกดดันเลยเนี่ย
ก็ ก็แค่หันหลังปะคะหันหลังไปหันหันหลังดู
อ๋อชอบเอี้ยวหลังอยู่แล้วโอ้ทำได้ดีทำได้ดีเออเออทางเขาแหละ
จริงจริงจริง มาทดสอบกันว่ามีนจะหันหลังได้ดีไหมคะไปค่ะ
ไม่ปกติก็ค่ะ ได้ไปเลยไปเลย
ไป พร้อมนะครับ
ดูพี่โชว์ให้ดูค่ะ
พร้อมอ้าวหันหน้าเปิดมือ เปิดปึ๊บเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยวย่อตัวย่อย่อ ย่อก้มตัวไปข้างหน้าก้มตัวก้มตัว
มีนปล่อยปล่อยไหลๆปล่อยไหลๆอ่ะไหลๆไหลๆเลยมองไปมองไปไม่ต้องเก่งอย่าเก่
ไหลๆเลยยาวๆเลยเออไหลๆไหลๆ เออไหลไปเลยไหลลงไปเลย
ง
ตัวก้มตัวก้ม อย่าย่อขาหลังอย่าย่อขาหลัง
ใจเย็นเว้ ย
อ้าวไปไหนแล้ว
ขาหน้ามันตึง
ก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่เลย เป็นไงคะครูท่าหนูเมื่อกี้
อ่ะ
ท่าดี
ท่าดีแต่ทีเหลวนะ
โอเค
ถามลิสาดีกว่าถามลิสา
ลิสาเป็นไงบ้างเมื่อกี้
ก็ดีนะนอก นอกนั้นแย่หมดเลย
ไม่ดีเลยดีกว่า
ต้องตอบว่าก็ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่แปล่
ก็ได้อยู
โอเค
ว่า
ได้
ไม่ได้นั่นเองไม่เป็นไรค่ะซ้อมไปเยอะต้องซ้อมไปเยอะใช่ไหมคะครู่
ใช
keyword ก็คือทิ้งตัวไปที่ขาหน้า
อืม
เวลาคนเรากลัวอย่างแรกคือเราจะตั้งตัวเข้าสู่แกนโลกอีกอย่างหนึ่งมีจะมีคนกลัวอีกแบบหนึ่งย่อขาหน้าไว้แล้ว แต่พอกลัวปุ๊บเราจะทิ้งขาหลังลง
อ๋อ
ยืนทิ้งไปเรื่อยๆใช่เมื่อกี้จะจะเป็นเมื่อกี้จะเป็นแบบนี้ทิ้งเข่า
หนูทิ้งทุกอย่างเลยค่ะ หนูลืมทุกอย่างเลย
เออเออเออ
หลังลง
อ๋อ
ก็เลยทำให้ตัวกลับมาสู่แกนแต่ว่ามันจะล้มไปข้างหลัง
อ๋อ
เพราะฉะนั้น keyword ในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับทุกอย่างยิ่งกลัว
เอ
ยิ่งก้มยิ่งกลัวยิ่งก้มยิ่งกลัวยิ่งก้มไว้ จะทำให้เราปลอดภัยมากที่สุด
โอ
อืม้
เพราะเราล้มไปข้างหน้าเห็นไหมเรามีสนับมือเรามีสนับศอกมีสนับเข่ามีหมดเลยข้างหน้าแต่ถ้าเราล้มไปด้านหลังเราไม่มีอะไรเลยด้านหลังนะครับ
้ ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
อ่าประมาณนี้ ต่อไปครูจะเข้าสู่การ challenge
อ่ะ
อืมชอบเลยค่ะ
อ่าก็คือ ให้เรา back side turn และ front side turn ด้วยตนเองและเดี๋ยวครูจะเป็นคนตัดสินว่าถ้าใครทำได้ถูกต้องถูกหลักการและใครสวยกว่ากันนะครับ
ค่ะ อ่ะ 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 ถูกต้องถูกหลักการ
อ่าแล้วก็สวยงามด้วยอ่ะเดี๋ยวไป
นะคะ
challenge กัน
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ประกาศผลผู้ชนะในการ <laughs> challenge การฝึก backside turn และ frontside turn นะครับ ก็ ผู้ชนะได้แก่ ผู้ชนะได้แก่ สาก <laughs> โอเคก็เพราะว่า turn นะครับได้ smooth กว่าแล้วก็ท่าถูกต้องกว่าอ่าโอเคส่วนของน้องมีนก็ค่อยๆฝึก
ค่ะ
ค่อยๆฝึกได้
ค่อยๆฝึกให้อันนี้เนาะให้ทรงตัวได้มากกว่าเดิมเพราะยังมีความกลัวอยู่
ใช่ค่ะเป็นคนขี้
อืม
นะครับ
กลัว
<laughs>
ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณครูไอมากเลยนะคะที่มาสอนเราในวันนี้ขอบคุณมาก
อ๋อโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อาครูไอฝากสถานที่หน่อยค่ะ
ก็ โอเคครับก็สำหรับใครที่สนใจที่อยากจะเล่นกีฬา extreme ทุกประเภทนะครับก็แวะมาที่ Nokhook Skate Park ได้เลยนะครับครูให้ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำครับยินดีครับขอบคุณครับ
ใช่แล้วค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณคลายค่ะ
ขอบคุณนะคะ แต่วันนี้หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วเนาะ
อืมใช่ค่ะ
เทปหน้าเราจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมกันที่ไหนอย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการฟิตค่ะทางช่อง
ฟิตค่ะ
RUSH Stories
ผ่านกล่อง ทรี บี บี กิกะทีวี
ทีนี้ทีเดียวค่ะบ๊ายบาย